สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่จะเป็นพระเลี่ยงครับ พระเลี่ยงลำพูนนะครับ พระเลี่ยงก็ กูวัดประตูลี้นะครับจังหวัดลำพูน นะครับพระเลี่ยงก็เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งที่ถือว่าได้รับความนิยม นะครับของ เมืองลำพูนก็ว่าได้นะครับ ก็ เป็นเนื้อดินนี่แหละครับเป็นเนื้อดินนี่แหละ นะครับรูปร่างก็คล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมนี่แหละนะครับก็จะมีพระอยู่สามองค์ นะครับ ก็ความหมายสามองค์ก็คือเอ่อไตรลักษณ์นะครับไตรลักษณ์ก็คืออะไรฮะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับศิลปะเขาก็ไปทางโซลโว นะครับไปทางโซลโวเนาะ นะก็ พุทธคุณพระเลี่ยงนี่เราก็จะ รู้อยู่แล้วว่า เด่นทาง ฟังชื่อนะครับ เลี่ยงเนี่ย นะครับก็เลี่ยงพยันพลันเอ่อพยันเอ่อพยันตรายต่างๆนะครับ เด่นเกี่ยวกับทางความมั่นคง นะครับ พุทธคุณก็คล้ายๆกับโซนทาง ทางลำพูนนั่นแหละนะครับ นะผมว่าเป็นพระที่ที่ที่ดีนะ นะครับเป็นพระที่ดีนะแล้วราคาก็ ถ้าเราหา พระสายลำพูนที่อันนี้ไม่ได้แล้วก็ใช้พระเลี่ยงครับพระเลี่ยงก็เป็นพระที่น่าใช้ นะครับเป็นพระที่น่าใช้นะ นะครับแล้วผมก็ว่าราคาก็อาจจะไม่แพงเท่ากับ พวกโซนของพวกพระรอดอะไรประมาณนั้น นะครับโซนพระรอดอะไรประมาณนั้น จริงๆก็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 พบหลาย หลายกุนะ พบหลายกุแล้วก็จำนวนในการในการพบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับจำนวนในการพบก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ นะครับกูวัดมหาวันก็เจอนะเจอพระเลี่ยงเหมือนกัน นะครับกูเอ่อกูกูเหล็กนะครับ หัวประตูลี้ นะครับ คือในการตั้งชื่อแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็คงจะ มีที่มาของเขาอะนะครับคุณจะมีที่มา ก็โซนเนื้อก็จะมีสองโซนพวกเป็นโซนพวกดินละเอียด นะครับแล้วก็พวกเนื้อดินปนกรวดอะไรประมาณนี้ นะครับก็ดูธรรมชาติความเก่าเอาไว้ นะครับดูธรรมชาติความเก่าเอาไว้ นะครับองค์นี้ก็สวยดีนะครับสวยดี พระเลี่ยงฮะพระเลี่ยงพระเลี่ยง นะครับ ส่วนใหญ่พระเลี่ยงเขาจะตีลงทาง กวัดประตูลี้เนาะ นะครับพระเลี่ยงเนี่ยกวัดประตูลี้จังหวัดลำพูน อ่ะโอเควันนี้ผมได้พระเลี่ยงมาให้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย นะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ